สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราอยู่กันในเกม Roblox อีกแล้ว ซึ่ง map ที่เรามาเล่นกันในวันนี้นะคะ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยรู้จักกันดีเลย มีชื่อว่า Blade Ball นั่นเองนะ เป็นแบบแบบว่าเป็นการตีลูกบอลนะคะ ไปมาเนี่ยโดยใช้ดาบโดยใช้อาวุธนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวคลิปนี้นะคะ เรามาลองเล่นกันดีกว่าว่ามือใหม่อย่างเรานะคะ เล่นแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะ จะแพ้หรือเปล่าหรือว่าจะชนะนะจะฆ่าคนอื่นได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะ ตอนนี้เราก็อยู่ในสนามเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้โห ลูกบอลนะคะ ลูกบอลมาแล้วชืบโอเค เฮ้ยมันมาอีกแล้วทุกคนว้าย เฮ้ยทำไมมันมาติดติดกันเลยอ่ะเฮ้ยไม่ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วเราอยู่ห่างๆเพื่อนดีกว่าเฮ้ยมีคนอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอ ไม่นะไม่นะเราต้องตั้งสติดีๆนะ นี่แอบมองเธอนะจ๊ะนี่อุ้ยข้างบนอะไรอ่ะทุกคนมีเฮ้ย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 ลูกบอลลูกบอลลูกบอลมีตัวเรามันสีแดงใช่ปะข้างบนมันมีเป็นเอ่ออะไรอ่ะค้างคาวอ่ะทุกคนเป็นเหมือนเป็นนกเหมือนเหมือนจะเป็นค้างคาวนะคะ อาจจะแบบว่าอยู่ในธีมฮาโลวีนเนอะเห็นตรงนู้นเนี่ยเขามีเขียนคำว่า Happy Halloween โอเคมันอาจจะแบบว่ายังอยู่ในธีมฮาโลวีนเนอะก็เลยมีค้างคาวนะคะทุกคน ซึ่งตรงนี้เนี่ยพื้นที่ที่เราอยู่นะคะ มันก็ออกจะแบบว่าโล่งๆเนอะเหมือนแบบเป็นซากปรักหักพังอะไรแบบนี้ป้ามีแค่เสานะคะ อาจจะแบบเคยมีอาคารมาก่อนหรือเปล่า หรือว่าอาคารนี้มันยังสร้างไม่เสร็จนะคะทุกคนมีคนอยู่ใกล้ๆเหรอเธอเป็นใครอ่ะ เธอคือโกโจหรือเปล่าอ่ะ หน้าตาแบบนี้เธอเหมือนเป็นโกโจเลยอะดูดิ <laughs> อุ้ยอุ้ยลูกบอลลูกบอล <laughs> ลูกบอลมาอีกแล้วอุ้ยเฮ้ยส่งลูกบอลมาให้เรานะ เราอยากอยู่เป็นคนแบบว่าสุดท้ายๆอ่ะเออตอนนี้เหลืออยู่ประมาณห้าคนนะคะในสนาม นี่แอบมองแอบมอง ชืบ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 อุ้ยลูกบอลอุ้ย <laughs> ทุกคน มือใหม่ก็งี้นะคะ หัดเล่นไม่เป็นไร เดี๋ยวเราแก้ตัวนะคะ ในรอบหน้าก็ได้ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่ารอบๆตรงนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะอุ้ยตรงนี้มีแบบว่าเป็น group reward ด้วยหรอ ถ้าเกิดว่าเราเข้ากรุ๊ปใช่ไหมเราจะได้เป็นของรางวัลเนาะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรายังไม่ได้เข้านะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเราลองไปเข้ากรุ๊ปเขาดูดีกว่าว่าเรานะคะจะได้รางวัลเป็นอะไรนะโอเค อันนี้คือกรุ๊ปของเขานะคะ มาจอยกันดีกว่า ดูซิว่ามันจะได้อะไร ตรงนี้นะคะ เหมือนกับว่าเราจะต้องออกเกมแล้วก็เข้าใหม่เนาะ ถึงจะแบบว่ารู้ใช่ไหม ถึงจะกดได้นะ เดี๋ยวเราออกจากเกมก่อนนะ นี่ leave แล้วเดี๋ยวเราเข้ามาใหม่กันนะคะ โอเคทุกคน ตอนนี้นะคะ เราเข้ามาในเกมเรียบร้อยแล้ว วิ่งไปที่นี่เลย เป็นกล่องนะคะ group reward มาดูซิกดตัว E ได้อะไรอ่ะ เขาบอกว่าตอนนี้เราได้รับรางวัลเรียบร้อยแล้ว อ่า เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ซิว่ามันได้อะไรวะทุกคน มันได้อะไรอ่ะ เอ้ย ทำไมเราไม่รู้ว่ามันได้อะไรนะคะ ทุกคน ใครรู้ช่วยบอกทีนะคะว่ามันคืออะไรนะที่มันเป็นรางวัลที่ได้มาเนี่ย เอ้ย งงไปหมดแล้วทำไมมันถึงไม่ขึ้นนะคะ หรือว่าเราเอ่อมองอะไรพลาดไปตรงไหนหรือเปล่าเนี่ย อืม ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่ารางวัลอะไร โอเคไม่เป็นไรนะ ตรงนี้มีเป็นวงล้อให้เราสุ่มหมุนด้วยหรอ มีเป็นดาบนะคะ เป็นแบบว่าเป็นดาบที่แบบว่ามีเอฟเฟกต์ไฟนะคะ อันนี้ก็มีออร่าแบบเป็นสีส้มๆไฟๆนะคะ เท่มาก แล้วก็มีพวกเหรียญ coin ต่างๆด้วย ซึ่งตรงนี้เนี่ย spin นะคะ เราไม่มีเลยนะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเขาจะมีเป็นลดราคานะคะ รายวันเหลือ สี่สิบเก้า จาก เก้าสิบเก้า นะ โอ้โห ค่อนข้างที่จะแพงนะคะ ไม่เอาดีกว่าตรงนี้ ต่อมาตรงนี้คืออะไรวะเอ่อ ตรงนี้จะเป็นพวกเหมือนกล่องนะคะ มีแบบว่าเป็น explosion อ๋อ เป็นแบบว่าระเบิดอะไรแบบนี้ป่ะ เวลาที่เราฆ่าคนอื่นตายเนี่ย มันจะมีเป็นระเบิดด้วยนะ ตรงนี้ใช้ แปดสิบ coin เนอะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย coin เรามีไม่พอนะคะ เราก็ตรงนี้จะเป็น skin ของดาบของเรานั่นเอง โห ทุกคนดูดิ ตอนนี้ดาบของเรานี่แบบว่าโอ้โห เหมือนเป็นดาบพื้นฐานเลยนะคะ ไม่มีอะไรเลย อุ๊ย แย่จังเลยอะ แต่ถ้าเกิดว่าเรากดอันนี้เนี่ยจะเป็นยังไง พรีเมียม อ๋อ ตรงนี้ก็จะมีป้ายบอกนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยกดแบบธรรมดานะคะ ใช้เหรียญ coin ก็จะมีเป็น common แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ rare สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ legendary สามเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดว่าเรากดแบบพรีเมียมนะคะ น่าจะเป็นแบบเสีย Robux เนอะ นี่เลย อันนี้นะคะ ห้าสิบ Robux ก็จะได้เป็น common ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลย ก็จะได้เป็นระดับ rare ขึ้นไปนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ legendary ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง โอ้ มันเป็นแบบนี้นี่เอง ตรงนี้ก็มีบอกเหมือนกันนะคะ สำหรับกล่องตรง skin ของดาบเนอะ โอเค ตรงนี้อะไรเอ่ย ตรงนี้จะเป็นเหมือนกับว่า อีเวนต์ฮาโลวีนนะคะทุกคน นี่มีเป็นกล่องให้เราสุ่มนะ เราก็จะมีเป็นดาบนะคะ เป็นแบบว่าลายต่างๆ พร้อมกับจำนวนเปอร์เซ็นต์นะคะ เป็นโอกาสในการได้รับบอกด้วย โห ใช้ทีละ หนึ่งพัน coin เลย สมมุติว่าเราเป็นแฟนเกมนี้สงสัยแบบเล่นทั้งวันน่าจะเอามาสุ่มได้สักอันหนึ่งนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะคะว่า เออ ตรงนี้มันคืออะไรนะ นี่มันมีดาบนะคะ โคตรเท่เลยอะทุกคนดูดิ เป็นดาบแบบถือสองมืออะโห มีออร่าแบบฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งโผล่มาด้วย โคตรเท่เลยอะ ผู้ชายผู้หญิงนี่ถ้าเกิดว่าเราใส่ไปเล่นนี่คนมองทั้ง map ปะเนี่ย โห ตอนนี้มันเขียนนะคะว่าหมดอายุนะคะ เหมือนจะหมดเวลาเนี่ยเป็นจำกัด เป็นเหมือนดาบอีเวนต์ป้าทุกคน เป็นดาบแบบจำกัดเวลาป้า มันเหมือนกับมีราคาบอกนะคะ สามเก้าเก้า ได้เล่มเดียว แต่ถ้า สามสี่เก้าเก้า ระหว่างได้เป็นดาบคู่ เหมือนอันนี้เลยนี่ เหมือนที่เขาแบบว่าถืออันนี้เลยนะ อย่างเท่อะ โห อันนี้คือแบบว่าส่งของขวัญให้คนอื่นได้ด้วยหรอ โอ้โห อันนี้ก็คือแบบว่าถ้าเกิดแบบใครใจดีนะคะ โปรดส่งอันนี้มาให้ฉัน ได้โปรดนะคะ ขอร้องอยากได้มาก โคตรเท่เลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะคะ ก็เอ่อ อีกประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า ชั่วโมงป้ามันจะหมดเวลา ถ้าเกิดว่าเราอยากได้เราก็ต้องกดตรงนี้เพื่อซื้อเนอะ สามเก้าเก้า ทุกคนว่ามันคุ้มป่ะ สามเก้าเก้า อ่ะ กับดาบเท่ๆแบบเนี้ย แต่ก็แบบว่าเราไม่มีดาบเลยอ่ะทุกคน เราแบบมีแต่ดาบแบบธรรมดา แบบเราก็ไม่มีเหรียญเอาไปสุ่มเนี่ย เดี๋ยวเราซื้อดีกว่านะคะ อู้ เดี๋ยวนะทุกคนพอซื้อแล้วทำไมมันถึงมีอะไรข้างล่างอีกอะเขาบอกว่า spin to win awesome sword ก็คือถ้าเกิดว่าเราไปหมุนวงล้อเนี่ยเราจะเปลี่ยนอันนี้เป็นดาบที่มันมีออร่าสีเขียวแบบนี้ได้หรอทุกคนโอ้แล้วก็จะมีนะคะเป็น spin เนี่ยให้เราสุ่มหนึ่งครั้งเก้าสิบเก้า Robux แต่ถ้าเกิดว่า spin สิบครั้งนะคะแบบเหมาๆเนี่ยลดเหลือเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าโอ้โหทำไมมันโหดขนาดนี้คะเหมือนแบบว่าหลอกให้เราซื้ออันนี้ป้านะถ้าเกิดว่าอยากได้เท่กว่านี้ก็ต้องมาแบบว่ามาสุ่มอะไรแบบนี้ป้าทุกคนโอ้โห เกมนี่ร้ายกาจมากๆเลยนะคะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาลองกันดูซิว่าเจ้าดาบที่เรานะคะไปซื้อมาเนี่ยมันเป็นยังไงอ่ะอันนี้หรือเปล่าโอเคเรากดไปเลยนะคะแล้วก็กด equip ไปเลยทุกคนนี่โอ้โหอย่างนี้เท่แล้วทุกคนเราแบบว่าไม่ได้มีแค่ดาบธรรมดาแล้วนะคะตอนนี้ดาบเราเท่แล้วนะนี่ดูสิโอ้โห ค่อยน่าเล่นขึ้นมาหน่อยนะคะเกมนี้เนี่ยนี่แล้วก็เดี๋ยวขอดูอีกรอบนะคะนี่ตรงนี้ก็จะมี spin ใช่ปะตะกี้เหมือนเห็นอะไรนะคะเหมือนจะอยู่ในนี้นะนี่อันนี้ใช่ปะแล้วก็จะมีให้เรากดอัปเกรดอ๋อก็คืออันเดียวกันนะคะให้เราเนี่ยมากดเป็นอัปเกรดนะคะเป็นดาบสีเขียวเนี่ยต้องมาสุ่มหมุนวงล้ออีกทีนะคะมา spin หมุนเนอะว่าจะได้หรือเปล่านะโอเคไม่เอาแล้วเอาแค่สามเก้าเก้านั่นแหละแค่นี้ก็เท่แล้วนะคะเป็นแบบสีฟ้าๆนะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าตรงนี้เนี่ยมันมีอะไรให้เราดูกันอีกบ้างคะนี่อันนี้น่าสนใจนะคะตอนตอนแรกเนี่ยก็ดูเอาไว้แล้วนะคะเป็นแบบว่าเป็นเอฟเฟกต์ระเบิดป้าเหมือนว่าตอนแรกเนี่ยเราจะมีเป็นเอฟเฟกต์ระเบิดอันนี้นะคะเป็นแบบธรรมดานะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยมีเป็นเอฟเฟกต์เต็มไปหมดเลยอ่ะโหน่าสนใจนะคะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยสุ่มอันนี้ทีนึงนะคะอยากจะได้อยากจะรู้จังเลยว่าเออมันจะได้เป็นอะไรนะคะเดี๋ยวเรามาลองกันดีกว่าห้าสิบ Robux นะคะมาลองดูว่าเราจะได้อะไรเคกดไปเลยชื้อ โอเคเรียบร้อยนะคะจะเป็นการสุ่มเนอะว่าจะได้เป็นอะไรนะคะเอาล่ะเอาล่ะเฮ้ยได้เป็นอันนี้เหรอโหเป็นแบบว่าเป็นสีดำนะคะทุกคนเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูซินี่มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมก็ต้องกด equip ด้วยเนาะโอเค black hole นะคะ white โอ้หลังจากที่เราฆ่าคนอื่นได้ก็คงจะต้องมีเอฟเฟกต์แบบนี้ใช่ไหมทุกคนอ่ะต่อมาอันนี้ไม่ต้องซื้อแล้วเพราะว่าเรามี skin แล้วนะคะสำหรับดาบนะโหตรงนี้คนนี้มีแบบดาบสีเขียวสีแดงด้วยอะโคตรเท่เลยอะทุกคนดูดิหรือว่าตรงนี้ก็มีเป็นดาบเท่ๆนะคะฮาโลวีนแต่ว่าเราไม่ค่อยจะมีเวลาเล่นนะคะก็เลยอาจจะไม่ได้ฟาร์มนะนี่มันเหมือนกับจะมีดาบเท่ๆด้วยนะนี่เต็มไปหมดเลยนะคะทุกคนก็ใครสนใจเนี่ยก็สามารถมาเล่นกันได้นะคะแล้วก็เก็บเงินเนี่ยเอามาสุ่มตรงนี้ฟรีเลยนะคะทีละ หนึ่งพัน coin นะคะนี่เลยเป็นแบบนี้เอาล่ะตรงนี้มีเป็น Server Selection นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูซิว่ามันมีอะไรนะคะ นี่มีแบบว่าโหมด rank ด้วยนะคะ จัดอันดับแล้วก็มีโหมดเป็น voice chat นะคะ แล้วก็ training mode แล้วก็อันนี้เนี่ยเขียนว่า new นะคะ เหมือนกับว่าจะเป็นโหมดใหม่นะ เป็นโหมด duel นะคะ เดี๋ยวเราลองกดเข้าไปดูซิว่ามันเป็นยังไงนะคะ อ๋อ อันนี้ก็จะต้องกด start ต่ออีกรอบนึง โอเค กดไปเลย โอเค ทุกคนตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในโหมด duel เรียบร้อยแล้วนะคะ เหมือนกับว่าในนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นอัปเดตนะคะ ซึ่งมันจะมีแบบว่าเป็น หนึ่ง วี หนึ่ง สอง วี สอง นะคะ แล้วก็เป็นการจับคู่ สี่ วี สี่ นะคะ โอ้โห ตรงนี้นี่ก็คือเป็นการจับคู่ สอง วี สอง นั่นเอง เป็นประมาณนี้ใช่ไหมโอ้ย ถ้าเกิดว่าใครนะคะเล่นกับเราต้องขออภัยนะคะ ถ้าเกิดว่าดิฉันเป็นตัวถ่วงในทีมนะคะ อ๋อ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ดีกว่า อ่า คนนี้นะคะ นี่มันมีเขียนอะไรไม่รู้ทุกคน แต่ว่าตรงนี้เหมือนกับว่าจะเป็นสัญลักษณ์เป็นเอ่อคอมพิวเตอร์ป้าเล่นในคอมพิวเตอร์ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเราหนึ่งหนึ่งกับคนนี้นะคะ มันจะเป็นยังไง โอ้โห เธอคนนี้ดาบเท่ซะด้วยนะคะ สีเขียว แล้วดาบเราล่ะทุกคน ดาบเราอยู่ไหน <laughs> ดาบเราอยู่ไหน ต้องกด equip นะคะ โอเค equip แล้ว เหมือนกับว่าเพิ่งโหลดนะคะ เอ๊ะ เพื่อนพิมพ์ว่าอะไรวะ เขาถามว่าเรามาจากสิงคโปร์หรือเปล่านะจ๊ะ ไม่ไม่ไม่ เธออย่ามาชวนคุย เธอจะมาชวนคุยให้เราแบบหัดแบบว่าไม่มีสมาธิได้ยังไง <laughs> โอ้โห ยังโหดเลยทุกคน โอ้โห เราชนะทุกคน อย่าบอกนะว่ามันเป็นอิทธิพลมาจากเจ้าดาบอันนี้หรือเปล่าที่เราไปเสีย Robux มาเนี่ย สามเก้าเก้า เกี่ยวปะ เวลาที่เรามีดาบแบบว่าสวยๆเท่ๆเนี่ย ความสามารถเรามันจะเก่งขึ้นไปอีกระดับหนึ่งมาจากเป็นเหมือนกับว่าแรงภายในนะคะ แรงภายในใจ <laughs> อะไรแบบนี้ป้าทุกคน เออ ชืบ อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ทำไม ทำไมเราอยู่ๆมันหน้าจอมันเป็นอะไรอ่ะ เราก็ชนะเฉยเลยอ่ะ เฮ้ย ทำไมมันง่ายขนาดนี้ ตอนนี้ สองต่อศูนย์ นะคะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้รอบสามแล้วนะ มาเลยจ้ะลูกบอล ชืบ นี่ ชืบ อ่าฮะ ชืบ มีแบบกระโดดได้ปะ โอ้โห กระโดดได้ด้วย เอาชืบ โอ้โห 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 เธออย่ามาใกล้เรา แพ้เลย เธอโหดอ่ะ เธอโหด เธอแบบขยับมาใกล้เราทำไมอ่ะ เรากลัวนะ โอ้ย รู้เหรอว่าเรากลัว ถ้าเกิดมาใกล้ๆอ่ะ โอ้ย ร้ายกาจนะคะ สองต่อหนึ่งนะ ตอนนี้ โอเค มารอบที่สี่นะจ๊ะ ชืบ ฉันจะไม่อยู่ใกล้เธอแล้ว ฉันกลัว เฮ้ย แล้วทำไมบอลมันกลับไปอ่ะ อย่าบอกนะว่า เออ มันแบบว่า คือมันสามารถกดได้แบบ อุ๊ย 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 เธอ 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 แย่แล้วทุกคน สองต่อสอง แล้วอย่าบอกนะว่าสองรอบแรกเนี่ยเขาแบบว่าอ่อนหัดให้เราหรือเปล่า คิดว่าแบบ เอ้ย ดูเชิงก่อนว่า เอ้ย เราเล่นเป็นยังไง ดูเชิง ดูเชิง เอ้ย ดูดิ หลอกให้เราตายใจ นี่สองต่อสองนะ กลัวแล้วนะเนี่ย เฮ้ย อีกกี่รอบแล้วเดี๋ยวเราถึงจะชนะเนี่ย โอ้โห กลัว เธอ เธอวิ่งมาแบบไม่หยุดเลย ไม่หยุดหย่อนเลย เรากลัวนะคะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อย่ามาใกล้ๆ อย่ามาใกล้ฉันดิปอด โอ้ยโอ้ย ชนะทุกคนกดมั่ว ยาฮูชนะแล้ว เขาบอกว่า you win ก็คือชนะแล้วใช่ป่ะสามต่อสองอ๋อ ก็คือถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยได้สามแต้มก่อนคนนั้นเป็นฝ่ายชนะอย่างนี้นี่เอง โอ้โห ดีใจยังเลยทุกคน หรือมันเป็นเพราะดาบนะที่เราไปซื้อมาเนี่ยสามเก้าเก้า Robux มันมีผลป้าทุกคนว่าป้าถ้าเกิดว่าทุกคนคิดว่ามันมีผลเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกกันนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าดาบเนี่ยมันมีผลต่อแบบว่าการเล่นหรือเปล่าว่ามันทำให้เราแบบเล่นเก่งขึ้นบอลแบบตีแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้เหมือนกันนะคะอ่าเอาล่ะต่อไปตรงนี้เป็นโหมด สอง วี สอง ใช่ปะอ่าเบคอนนายมาอยู่ทีมกับเราไหมเดี๋ยวเราจะเป็นตัวถ่วงเธอเอง <laughs> เฮ้ยเบคอนทำไมเบคอนแบบว่ากระโดดได้ด้วยอ่ะทำไงอ่ะเอาล่ะมาแล้วโหมด สอง วี สอง นะจ๊ะนี่เจอเบคอนอืมนี่เลยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าซิว่าเราจะได้นะคะเป็นสนามธีมอะไร นี่รอเวลานับถอยหลังก่อนดึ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 นทึนทึนทึน แต่นั้นแท้ตรงนี้นะคะ group reward เนี่ยเราก็ยังไม่แน่ใจนะคะว่าตกลงมันได้อะไรกันแน่นะจากที่เราเนี่ยเข้าไป join group เขามานะคะแล้วก็รับรางวัลนะโอเค map โหลดแล้วทุกคนโอ้โห map โคตรเท่เลยอ่ะดูดิมีโซ่มีอะไรด้วยอ่ะโอเคเดี๋ยวเราโฟกัสบอลกันนะ ตุยเรียบร้อยคืออะไรอ่ะฝั่งเราปะเนี่ย <laughs> ฝั่งเราตุยปะเนี่ยทุกคนฮะเฮ้ยเหมือนว่าฝั่งเราจะตุยนะคะ <laughs> เฮ้ยเราฆ่าเขาได้เหรอเฮ้ยโคตรเจ๋งเลยอะครับไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะดาบอันนี้นะนี่นี่ก็มาดิเพื่อนเดี๋ยวจะจัดให้หนักๆ <laughs> ปากดีนะคะแต่ว่าตุยเลยพูดปุ๊บตายเลยนะคะโอ้โห สงสัยอีกฝั่งนี้จะโหดนะคะแต่ว่าเพื่อนที่มากับเรานี่คนนี้ปะเนี่ยเธอเธอ เอ เอฟ เค ทำไมคะ <laughs> เธอ เอ เอฟ เค ทำไมคะอุ้ยคนนี้เป็นผู้หญิงนี่หว่าเอ้ยโอเคโอ้โห ด่านที่สองเท่อีกแล้วมันจะเท่เกินไปไหมเนี่ยเป็นแบบแดงๆนะคะเหมือนกับว่าอยู่ในนรกเลยหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหเท่มากเอ้ยทำไมบอลมันมาแต่กับเรานะคะเนี่ยเฮ้ยเธอเธอคนที่มากับเราอ่ะเธอจะ เอ เอฟ เค ทำไม <laughs> เราก็ยิ่งเล่นไม่เก่งอยู่นะแล้วเธอ เอ เอฟ เค เนี่ยเราแบบงานหนักเลยนะคะเนี่ย <laughs> เย้มีคนตุยไปหนึ่งปิ้วโอเค ฮึบชุบโอเค ฮึบอือย่าเราต้องชนะให้ได้ย่าเราเสียไปแล้วหนึ่งแต้มนะคะเขาโดนเขานำไปแล้วนะคะนำเราหนึ่งเอ้ย ศูนย์ต่อสองแย่แล้วสงสัยต้องยอมเขาจริงๆทำไมเขาโหดขนาดนี้คะเนี่ยโอ้แย่แล้วแย่แล้วเธอเธอได้โปรดตื่นเบคอนตื่น <laughs> เบคอนหายไปไหนอะเฮ้ยเบคอนเธออยู่ไหนเธอตื่นเธอจะ เอ เอฟ เค ทำไมคะขอร้องอุ้ยคนนี้มีคนตุยด้วยเหรอหุยอุ้ยตรงนี้มีคนตุยโอ้มันเป็นธีมฮาโลวีนทุกคนดูดิมีแบบเป็นพื้นที่ฮาโลวีนนะคะนี่มีแบบเป็นสุสานอะไรด้วยโหทีมนี่สวยมากๆนะคะสำหรับเอ่อสนามอันนี้นะคะเฮ้ยตุยว้าวชนะเหรอ <laughs> ชนะไม่รู้เรื่องเลยนะคะมัวแต่พูดกำลังมัวแต่พูดนะคะอย่าบอกนะว่าเจ้าเบคอนเธออ่อนให้อีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมเรารู้นะเอาล่ะคราวหน้าเรามารวมพลังกันนะเราต้องชนะให้ได้นะโอเคครับเดี๋ยวผมจะจัดให้เลยโอเคจัดไป <laughs> โอเคโอ้ยตุยเรียบร้อยแล้วอ่ะเขาคือฝั่งไหนไม่รู้แต่ว่าตุยเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะนี่สงสัยจะเป็นฝั่งเราแน่เลย เอาอีกแล้วแพ้ทุกคนเจ้าน้องเบคอนเจ้าน้องเบคอนทำไมถึง เอ เอฟ เค ฮือมันทำให้เราแพ้เลยนะรู้ไหม <laughs> โอเคเหลืออีกโหมดหนึ่งนะคะเป็น สี่ วี สี่ ไม่รู้จะมีคนเล่นหรือเปล่านะคะแต่ว่าเราจะวิ่งไปเลยนะคะนี่ หนึ่ง วี หนึ่ง ไปแล้วนะคะ สอง วี สอง ก็ไปแล้วเหลืออีกอันเป็น สี่ วี สี่ นะคะนี่เดี๋ยวดูซิว่าเอ๊ะฝั่งไหนที่มีโอกาสชนะไอ้ฝั่งนี้ดีกว่าดูดิเฮ้ยคนเขาแต่งตัวแบบว่าเท่หล่อเท่ขนาดนี้มันต้องชนะแน่เลยทีมนี้ดูดิเขามีเคียวอะไรสีม่วงๆด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามารอเพื่อนกันดีกว่านะคะว่าเออจะมีแบบว่าคนนะคะเข้ามาเล่นเนี่ยพอไหมเอ้ยเธออย่าหนีแล้วดิเราขออยู่ด้วย <laughs> ในระหว่างที่รอนะคะคนนี้เขาก็เต้นไปเหมือนกับว่าเดาะลูกบาสนะคะแต่ว่าเดาะหัวตัวเอง <laughs> ทุกคนมันแบบว่าเก๋มากเลยทำไมอีโมดอันนี้มันเดาะหัวตัวเองได้ด้วยเดี๋ยวเราลองถามเขานะคะว่าเออมันเต้นยังไงอ่ะทำไมเธอเต้นได้ทำไมเราเต้นไม่ได้นะคะเราไม่เห็นมีปุ่มเต้นเลยอ่ะเดี๋ยวดูสิเขาจะตอบเราว่ายังไงนะคะโอ้เขาบอกนะคะว่าเราจะต้องกดตัว อาร์ นะเฮ้ยจริงด้วยทุกคนดูดิเอ้ยเต้นได้แล้วหุยขอบคุณมากเลยหุยนึกว่ามันไม่มีปุ่มให้เราซะอีกอะดูดิเอ้ยเต้นได้ด้วยนี่ระหว่างรอเราก็เต้นกับหนุ่มน้อยไปนะจ๊ะเขาถามว่าอยากจะหนึ่งวีหนึ่งป้าเอ้ย เธออยากจะชวนเราเล่นสองต่อสองเหรอจ๊ะโอเคมาสิปาปาโอเคทุกคนตอนนี้สี่วีสี่นี่กำลังจะได้เล่นแต่ว่าหนุ่มเขาชวนไปเล่นหนึ่งวีหนึ่งนะคะ <laughs> ไปไปโอเคไปเล่นกันจ้ะหนึ่งวีหนึ่งนะจ๊ะกับคนนี้อ่ามาแล้วทุกคนตาแรกชืบเอ้ยเอ้ยหุยหุยเฮ้ยเธอเอาฉันมาฆ่าหรือเปล่าเนี่ย <laughs> อย่าบอกนะว่าเอาเรามาทรมานค่ะ <laughs> ตุยแล้ว <laughs> เธอเอาเรามาทรมานปะเนี่ยเธอเธอเธอโหดเกินไปแล้ว <laughs> จี จี นะคะ จี จี โอเค <laughs> เธอเอาเรามาทรมานหรือเปล่าหืม <laughs> นี่เต้นต่อจะเต้นต่อโอเคทุกคนตอนนี้ก็มาถึงด่านที่โอ๊ย มัวแต่มองมัวแต่มองนะคะแมปสวยมัวแต่มองแย่แล้วเธอเธอแบบว่าอ่อนให้เราหน่อยดีเราแบบไม่ได้มองอ่ะตะกี้เราไม่ทันได้มองอะไรเลยเรามัวแต่มองแมปอะโทษที <laughs> อ่อนให้เราหน่อยดิเดี๋ยวอีกเกมเราก็แพ้แล้วนะถ้าเกิดว่าเราแพ้เนี่ยแย่เลยนะเราแบบว่าอยากอยู่ในนี้นานๆอ่ะเอออ่อนให้เราหน่อยนะโอเคป่ะตุยตุยซะ <laughs> เธอตุยเธอตุยซะเธอ <laughs> เขาเขาอาจจะอ่อนให้เรานะคะเขายืนนิ่งละเอ้ยชึบอืมชึบอืมชึบอืมนี่นะคะเอ้ยเอ้ยอุ้ยทำไมมันถึงมันไวขึ้นคะเนี่ยมันเหมือนมันไวขึ้นนะคะลูกบอลมันไวขึ้นอ่ะเฮ้ยนี่นี่เดี๋ยวเราจะดูไปสิใครจะตายคะเกมนี้ <laughs> เย้ชนะวู้ฮู้ทุกคนในที่สุดก็ได้มาหนึ่งแต้มอุ้ยนายอ่อนให้เราปะเนี่ยเอ้ยเรารู้นะที่นายยืนนิ่งๆเพราะว่านายอ่อนให้เราอยากเล่นเกมกับเรานานๆใช่ไหม <laughs> นี่นี่เอ้ยทำท่าเดียวกันด้วยโอ้มาแล้วมาแล้วบอลมาแล้วนะคะนี่นายนายนายอย่าแกล้งเรานะอ่อนให้เราหน่อยเราอยากชนะ <laughs> ชืบชืบชืบ นี่ชืบชืบชืบไอ้อุ้ยชืบชืบโอ้ชืบชืบโอ้ชืบนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอืม <laughs> อุ้ยนายโหยอันนี้อ่อนให้เราวันเนี้ย <laughs> เอ้ยนายอ่อนให้เราก็บอกเถอะอันเนี้ยเอ้ยเรารู้นะ <laughs> เหมือนเขาอ่อนให้เราเลยอ่ะทุกคนคือแบบว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้นะคะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเขาดูโหดมากเลยนะตอนเกมแรกเนี่ยเรานี่แบบว่าตั้งตัวไม่ทันเลยอ่ะคือเขาดูโหดมากอันนี้เขาเอาจริงแน่เลยเอาจริง <laughs> ทุกคนกดไม่ติด <laughs> แพ้กดไม่ติดแย่แล้ว โอเคค่ะทุกคนก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเกมนี้นะคะ Map Blade Ball เนี่ยในเกม Roblox นะคะสนุกมากๆเลย และถ้าเกิดว่าใครนะคะยังไม่เคยเล่นเนี่ยบอกเลยต้องลองเข้ามาเล่นนะคะรับรองติดใจแน่นอนค่ะเกมนี้นะคะมีให้เราเลือกเนี่ยหลายโหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นโหมด rank นะคะโหมด หนึ่ง วี หนึ่ง สอง วี สอง นะคะ สี่ วี สี่ ก็มีนะมีแบบจับทีมนะคะมาเล่นกับเพื่อนๆเนี่ยได้เยอะแยะกันเลยนะคะทุกคนแล้วก็นอกจากนี้นะคะเรายังสามารถเก็บเหรียญนะคะไปเรื่อยเนี่ยแล้วก็เอาไปสุ่มนะคะเปิดพวกกล่องพวกนี้เนี่ยตามอีเวนต์นะคะได้แบบฟรีๆกันอีกด้วยนะไม่ต้องเสีย Robux เลยนะเราเนี่ยก็จะได้พวกดาบนะคะเท่ๆเนี่ยมาเล่นกันได้เลยนะไม่ต้องมาเสีย Robux อะไรแบบนี้นะคะทุกคนมันเปลืองนะก็คลิปนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้เลยถ้าเกิดว่าชอบนะคะก็อย่าลืมนะคะกดไลค์และถ้าเกิดว่าอยากให้พี่โพนี่นะคะทำคลิปอะไรเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะยังไงเนี่ยคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายค่ะ